สวัสดีครับชาวชิเวเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน CounterSide นะครับ วันนี้ก็เป็น ตัวใหม่นะครับ ยูมีนาเฟนเลียนะครับ ก็คือตัวละคร Awake ที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะฮะ เป็นตัว Striker ที่เป็นตัวที่แรงแรงมากๆเลยฮะ เพราะฉะนั้น โอเค วันนี้ผมจะมา จั่วกับทุกคนนะครับ <laughs> ผมมีตั๋วอยู่ จั่วได้ประมาณ 70 จั่วนะครับ อันนี้คือ การันตีที่ ได้มาจากคราวที่แล้วนะฮะ ตู้ใหม่จั่วก่อนหนึ่งทีเอาเลิกเอาชัย <laughs> ลุยเลยนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลง สวยงามเหลือเกิน <laughs> กับจั่วฟรีนะครับ อันนี้จั่วฟรีเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะฮะ <laughs> ปกติแล้วก็อย่างนี้นะฮะ เมื่อวานหลังจาก War Division จั่วหาซาซานไปแล้ววันนี้แล้วก็มาลุยกับมีนาแล้วกันครับ ไปครับ ลุยครับ ยามเช้าครับ ไป นี่มีของ CEO ด้วย อ้าว จบเลยสั้นๆนะครับ
내가 왔으 니 걱정 마. 확실하게 지켜줄게.
<laughs>
아, 뭐 기왕이면 보수도 잘 챙겨주는 편 이 더
ได้แล้วครับ
대전 차보병이 도착했습니다. 고철 처리는 마녀의 비약이 필요하다고 해서 왔어, 사장님.
เรียบร้อย <laughs> เมื่อวานผมดวงแตกไปกับ War Division ไปแล้วครับก็เลย
어디 있 을지 부 터 말해줄 래?
อันนี้ก็ สบายๆแล้วกันนะครับ ถ้างั้นเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับ เราไปดูกัน กับตัวละครใหม่ของเรา ในคอลเลกชันแล้วนะครับ นี่ครับ SSR ผลปะทะ SSR นะครับ สำหรับ ยูมินา อเวกเฟเลียครับ เป็นตัวละครปะทะนะครับ อันนี้ status level 100นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้นะฮะ โอเค ไม่มีตัวนี้ อันนี้ stat ประมาณนี้นะครับ Attack 4,000 นะครับ แล้วก็ เอ้ย 7,000 นะครับ เอ้ย 70,000 เอ้ย 7,000 แล้วก็ HP ประมาณ 50,000 นะครับ ค่าลง 6 นะครับ ดู skill กันนะครับ โจมตีไปด้านหน้านะครับ 2 target นะครับ แล้วก็ เมื่อวางทับจะ dash ไปข้างหน้านะครับ โจมตีรัศมี 6 เมตร 3 ครั้งนะครับ อ๋อ ถ้าเป็น PVP จะ เพิ่ม damage 15% ของพลัง HP Max นะครับ ใส่ target ด้วย แต่ต้องไม่ใช่ยานนะครับ นะ ถ้าอัพเต็มก็จะ ต้านทาน stun นะครับ 6 วินาทีนะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี 15% นะครับ เป็นสาย Attack Speed นะครับ ตัวนี้นะฮะ เน้นต้องฟันให้เร็วๆนะ เพราะว่า ใช่ปะ เหมือนเคยอ่านอยู่ อ๋อ นี่ไง หลังการโจมตีพื้นฐานทุก 3 ครั้งนะครับ จะโจมตีเสริมพลังนะครับ ก็คือต้องเป็นสาย Attack Speed นะครับ เนี่ย อันนี้เพิ่มความเร็วโจมตีหมดเลยเห็นไหม แล้วก็อันนี้นะครับ dash ใส่ target นะครับ แล้วก็โจมตีเป็นวงกว้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยิง blaster เป็น damage เพิ่มเติมนะครับ อันนี้นะฮะ เป้าหมายหวังผล 3 นะครับ นี่ฮะ cooldown 4 วินะครับ แล้วก็ อันนี้ทำ damage นะครับ เราไปกด test ดูได้ ไหนนะ ไม่มี ไปกดจากของตัวเองก็ได้ครับ อ๋อ อันนี้คือของตัวเองแล้วนี่นะ ถ้ากดในสมุดจะดูได้แล้วมั้ง เอ้ย ไม่ใช่นี่ เอ้ย เออ นี่ครับ อันนี้ไปลองเล่นกันดูได้นะฮะ
자, 가볼까?
นี่ฮะ โอ้ เท่ใช่ไหม นี่คือ skill 1นะครับ ยิงและตีและยิงขึ้นฟ้านะครับ
나도 해낼 수 있어.
อ้าว
보여주지.
นี่ ใช้ท่าไม่ตายหน่อยครับ
그 무엇도 나를 올가리지 못해.
นี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับมีนาอเวกนะครับ เฟนเลียนะครับ ไม่รู้ว่าเรียกว่าเกาะเฟนเลียได้ไง ไม่เห็นมีเกาะตรงไหนเลย <laughs> ประมาณนี้ฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าคลิปสั้นๆแล้วครับ จบไปอย่างไวๆ <laughs> ดีแล้วที่ไม่แตกครับ เพราะว่าค่าจั่วแพงครับ ตัวสำหรับตัวเวกนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนครับ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปหน้าครับ กับยูมินา เอา เอ้ย ไม่ใช่สิ กับ น่าจะเป็น วอลเลชั่น นะครับ ส่วน CounterSide นี่ตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าตู้ทหารมาก็จะจั่วอีกนะครับ แล้วก็ว่าจะทำคลิป PVP บ้างเหมือนกัน แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่า CounterSide ดู PVP จะสนุกไหม เอ้ย ดูเป็นคลิปจะสนุกไหม อาจจะต้องไลฟ์หรือเปล่า แต่ว่าไม่เคยทำไลฟ์เลย <laughs> ลองดูได้ฮะทุกคนยามเช้านะครับ เพื่อนห้องข้างๆยังไม่ตื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเสียงดังนะฮะ <laughs> เหตุผลที่ไม่ดีใจอย่างตูมตามนะครับ ก็เป็นเพราะแบบนั้นนะฮะ โอเคครับทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ